สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่านค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศบางชนิดนะคะ มีผู้ใช้งานหลายคน เช่น คอมพิวเตอร์สาธารณะ หรือคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการของโรงเรียนนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรนะคะ เก็บข้อมูลสำคัญหรือบันทึกชื่อและรหัสผ่านไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะนะคะ การใช้เว็บไซต์หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เราสามารถกำหนดให้บุคคลภายนอกนะคะ สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้ เช่นกำหนดให้บุคคลทั่วไปสามารถมองเห็นข้อมูลได้ หรือให้บุคคลเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่สามารถมองเห็นข้อมูลได้ ดังนั้นผู้ใช้ควรปรับปรุงคุณสมบัติเหล่านี้ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ซอฟต์แวร์หรือเว็บไซต์ บางเว็บไซต์สามารถตั้งรหัสผ่านเพื่อให้ใช้งานได้ การใช้งานโดยการลงทะเบียนมีรหัสผ่านจะทำให้สามารถใช้บริการต่างๆได้มากขึ้น เช่น โปรแกรม Scratch เมื่อลงทะเบียนและใช้งานด้วยโดยการใช้บัญชีและรหัสผ่าน จะทำให้บันทึกข้อมูลหรือโปรแกรมที่สร้างขึ้นเก็บไว้ในระบบได้ เว็บไซต์ Coding เหมือนกันนะคะ code.org นะ เราสามารถลงทะเบียนทำให้สามารถบันทึกขั้นตอนต่างๆ ที่ได้ศึกษาไว้แล้วทำให้สามารถใช้งานต่อไปภายหลังได้ เว็บไซต์ Google ถ้าลงชื่อเข้าใช้แล้วโดยมีรหัสผ่าน จะทำให้ใช้บริการต่างๆ รวมอยู่ในบัญชีเดียวกันและเข้าถึงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เป็นบัญชีเดียวกันได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์หรือว่า iPad นะคะ การกำหนดรหัสผ่านนะคะ การกำหนดรหัสผ่านให้กับโปรแกรมต่างๆ ไม่ควรใช้รหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่าย การตั้งรหัสผ่านมีแนวทางดังนี้ค่ะ 1. ควรเป็นตัวอักษรและตัวเลขที่ผู้ใช้จำง่ายแต่คาดเดายาก 2. ควรใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก และก็ตัวเลขผสมกับรหัสผ่านนะคะ 3. รหัสผ่านที่ยาวยิ่งมีความปลอดภัย เนื่องจากคาดเดาได้ยาก 4. ไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ในการกำหนดรหัสผ่าน 5. ไม่ใช้เป็นภาษาที่อ่านได้นะคะ เอาที่ว่ามันรวมกันแล้วมันอ่านไม่เป็นตัวอักษรต้องพูดทีละตัวอักษรไม่อ่านว่าเป็นคำนะคะ ต้องอ่านแล้วเป็นตัวอักษร 6. ไม่ควรใช้รหัสผ่านซ้ำกับซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์หลาย ๆ อุปกรณ์ เพราะถ้าผู้ไม่หวังดีทราบรหัสผ่านของเราจะสามารถเข้าถึงอุปกรณ์และข้อมูลต่าง ๆ ได้นะคะ เห็นไหมคะ รหัสผ่านต้อง มีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มีตัวเลขนะคะ แล้วก็อ่านไม่เป็นคำต้องเป็นตัวอักษรอ่านแล้วเป็นตัวอักษร แม้ว่า รหัสผ่านจะทำให้การใช้งานได้เป็นส่วนตัวมากขึ้น แต่ก็ไม่ควรบันทึกรหัสผ่านไว้เป็นอุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ โดยทั่วไปแล้วการกำหนดรหัสผ่านจะใช้ยืนยันซ้ำว่าการ ต้องการรหัสผ่านตามที่ตั้งไว้หรือไม่ ถ้าหากลืมรหัสผ่านซอฟต์แวร์หรือเว็บไซต์บางเว็บไซต์ จะมีวิธีการกำหนดรหัสผ่านใหม่นะคะ โดยถามคำถามหรือติดต่อกับทางโทรศัพท์ หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนั่นเองนะคะ ดังนั้นในการกำหนดรหัสผ่าน ควรให้ข้อมูลที่สำคัญครบถ้วนสำหรับอุปกรณ์สมัยใหม่เราสามารถเข้าถึงข้อมูล หรือใช้รหัสผ่านด้วยลายนิ้วมือได้ หรือปัจจุบันก็ใช้การสแกนหน้าได้นะคะมาดูกิจกรรมของเรานะคะ อยู่ในหนังสือนะหน้าที่ 131 นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำลงสมุดนะ โดยเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ จากนั้นเขียนกิจกรรมที่ 4.2 นะคะ 4.2 มากำหนดรหัสผ่านกันเถอะนะคะ ให้นักเรียนกำหนดรหัสผ่านมา 3 ชุด แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ 3 ชุดนะ 3 บรรทัดนะคะ คำถามที่ 1 รหัสผ่านที่ยาวมีข้อดีอย่างไร แล้วเราก็เขียนตอบตอบนะคะแล้วเขียนไปว่ามีข้อดีอย่างไร 2 ในอนาคตจะใช้สิ่งใดแทนรหัสผ่านได้บ้างนะคะ 3 ถ้าไม่มีการกำหนดรหัสผ่านจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนทำให้ครบนะคะ อย่าลืมตอบคำถามขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะทำลงสมุดเท่านั้นนะคะ ถ่ายรูปเสร็จทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มเลยนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ